ครับพี่น้องบัดนี้นะครับพร้อมเพียงเฮียงหนาเนาะนะครับนกก็ขออนุญาตนะครับบอกเป็นเทิงภาษากลาง ภาษาอีสานควบคู่กันไปเพราะว่าพี่น้องที่เมืองอยู่นี่นะครับทุกๆภาคนะครับทุกๆจังหวัดพี่น้องทั่วประเทศพร้อมและพี่น้องเด้อนะครับวันนี้นะครับเป็นไลฟ์พิเศษความในใจนะครับของหัวหน้านกพงศกร นะครับ ก่อนอื่นนะครับนกต้องแจ้งพี่น้องก่อนว่าตัวนกเอง ไม่ได้เตรียมสคริปต์มา ว่าได้เขียนไว้ว่าสิเว้าหยัง นะครับนกขอพูดตามความรู้สึกนะครับพูดตามใจตัวเองนะครับเพราะว่ามันคือความในใจ นะครับมันไม่ใช่ความในสคริปต์ เนาะอันนี้เข้าใจกันเด้อบางเทื่อพี่น้องอาจจะฟังว่ามันคือสลับซับซ้อนฟังบ่เข้าใจบ่รู้เรื่องนะครับนกก็ขอบอกตาม ตามที่ความรู้สึกจากของนะครับผมก่อนอื่นเลยนกขอกราบขอบพระคุณนะครับ นะครับขอบพระคุณกำลังใจจากแฟนๆพี่น้องทั่วประเทศพี่น้องตั้งประเทศแฟนๆทุกๆหมู่บ้านที่เสียงวิหกไปทำการแสดงมาทุกๆเจ้าภาพด้วยทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับนกพร้อมกับทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับกราบขอบพระคุณมากๆนะครับทุกๆกำลังใจของพี่น้องนะครับ คือพลังวิเศษ นะครับเหตุให้คนคิดงานเหตุให้หัวเรือ นะครับ มีพลังต่อให้ว่าหัวเรือลำนั้นน้ำมันเติมบ่มี นะครับแรง แรงที่หัวเรือนะครับพาลูกน้องพายไป มันก็เหตุให้ สำเร็จได้นะครับก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ นะครับสำหรับนะครับกระแสที่ผ่านมา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับพี่น้องก็คงสิเห็นว่า เกิดอะไรขึ้น กับองค์กรหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ทำไม ศิลปินคือลงหลายคนแท้นะครับ นกขออนุญาตเอ่ยซื้อเนาะนะครับบ่ว่าสิเป็น น้องฟ้าใส น้องฟ้าใสออนอุมา น้องฟ้าชุดามนน้องเบลล่า พิมมาดาน้องแบมธนวัฒน์รวมถึงนางเอกสาวนะครับน้องสาวน้องยูกิเพ็ญผกา นะครับ สำหรับตัวนกเองนะครับ คือ ถามนกที่แรกนกการู้สึกอยู่ครับว่า ตกใจ นะครับตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆนะครับบางทีนกจับต้นชนไปบ่ได้นะครับในส่วนของบอนุนกเสียบอนุเบาด้วยครับแต่ว่าในส่วนของนกคือนกก็ตกใจอีหลีพี่น้องตกใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่พอนกมารู้เหตุและผล นะครับทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมัน การที่คนคนหนึ่งศิลาออกจากวงหมอลำใด นะครับไม่มีใครอยากย้ายงาน บ่มีผู้ใดอยากย้ายองค์กรหรือว่าอู้เขาอู้น้ำที่เจ้าของอยู่กินมาดอกนะครับ แต่ว่าคนเล่านะครับมันย่อมมีเหตุผล นกคิดกับคิดใส่ใจนกคือกันเพราะว่าในวันหนึ่งนกเคยเป็นลูกน้องคนมาก่อน นะครับนกถึงเข้าใจ และวันนี้นกมาเป็นหัวหน้าคน นกก็ย่อมเข้าใจเช่นเดียวกันครับเข้าใจทุกฝั่งทุกฝ่ายนะครับมิฉะนั้นพี่น้องครับ บว่าสิเป็นหลายๆคนที่นกเอ่ยสื่อมานะครับน้องๆได้ออกไปเดินตามฝัน นะครับ นกก็ขอนะครับบ่ขออย่างขอความเมตตาพี่น้องคือเก่านะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสที่เกิดขึ้นเลยมันเป็นเหมือน นะครับ นกพงศกร นะครับ หลักๆเลยนะครับนกพงศกรกับน้องยุกินะครับเจอกระแส ทั้งลบและบวก ต่างคนต่างเจอนะครับ นกกะ วันนี้นะครับนกรวบรวมพลังหักจากพี่จากน้องที่รักเสียงวิหก นะครับนกอยากบอกเลยว่า ตัวนกกับน้องยูกิ นะครับกับครอบครัวของน้องยูกิ ไม่ได้มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่างพี่น้องรับทราบตามนี้ไม่ได้มีปัญหากันเลยนะครับส่วนปัญหาแบบไหนจังใดพี่น้องจังรอฟังแต่สำหรับนกพงศกรนะครับบ่มีอย่างเลยนะครับ ตอนนี้นกเห็นน้องออก น้องออกไปนะครับจะเริ่มเติบโต สิ่งเดียวที่นกมีให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องยูกิน้องแบมน้องเบลน้องฟาชุฟาใส คือความยินดี ความยินดีของ ครูผู้หนึ่งที่เคยฝึกสอน ที่เคยให้โอกาสนะครับครูคนนี้ไม่เคยหวังร้ายบอกเคยหวังที่จะ ไม่เคยหวังที่จะทำร้ายนะครับเห็นลูกศิษย์ได้ดี เข้ากับยินดีนะครับวันนี้น้องๆออกไปเจริญเติบโต มันคือความภาคภูมิใจนะครับของตัวนกเอง นกก็เลยบ่อยากให้พี่น้อง ถึงคนหักนกหักยุกิหักแบมหักฟ้าหักไพ่ก็แล้วแต่นะครับ ไปลบกันเอง คือที่บอสตำได้โพสต์ไป นะครับคือนกอยากให้ทุกคน ยังเป็นมิตรกันถึงแม้มือหนึ่งเขาบริเหตุงานน้ำกันแล้วแต่เรายังรักแล้วก็นึกถึงวันดีๆที่เราอยู่ร่วมกัน นะครับเสมอ เหมือนตัวนกในตอนนี้นะครับ พี่ๆแม่ๆก็ขอให้เข้าใจนกด้วยนะครับคำถามบางคำ นกไม่สามารถตอบได้นะครับ เพราะว่า มันว่าเป็นว่านกไม่รู้จะตอบยังไง แต่ความรู้สึกนกไม่อยากตอบครับ บ่อยากตอบคำถามว่าเพราะอะไรเป็นอะไร คือนกอยากใส่เวลาตรงนี้อยู่กับเจ้าของ เพราะว่าตัวนกเอง นกหวังนกคิดว่าพี่น้องก็คงเข้าใจ ว่าตัวนกเองรู้สึกยังไงนะครับ ถึงนกสิบ่ค่อยเบานะครับ นกบ่อยากให้ถาม เพราะว่านกอยากให้เวลามันฝ่าวผ่านไปนะครับผ่านไปให้พี่น้องสนับสนุนทุกคนคือเก่านะครับ พี่น้องฮักนก เคยฮักนก เคยฮักยุกีเคยฮักแบมฮักฟ้าฮักเบล ก็ขอให้รักเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าลูกๆทุกคนน้องๆทุกคนนะครับผมคืออย่างน้อยนะครับ เคยอยู่ในครอบครัวตรงนี้เมื่อนี้น้องๆออกไปเติบโต นกก็พร้อมที่จะยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยทุกๆ ทุกๆอย่างที่น้องๆเติบโต เพียงแค่ เพียงแค่บ่อยากให้พี่น้องไปซ้ำเติมฝ่ายใดเท่านั้นนะครับผมบ่ว่าสิเป็นฝ่ายทั้งน้องฝ่ายทั้งนก ไม่อยากให้ไปซ้ำเติม นกขอครับพี่น้อง มันต้องเริ่มต้นจากเรา ศิลปินทุกชีวิต แฟนๆทุกๆคนนะครับ เคยหักจังไหน เคยสนับสนุนจังไหนกับสนับสนุนกับสนับสนุนจังสันขออภัยครับพี่น้องครับ นกฟ้าเว้า เพราะว่าเห็นแต่ละคนกับมีคำเบาในใจอยู่ <laughs> นะครับผมขออภัยนะครับ เคยหักจังไหนกับเคยหักจังสันได้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับนกนะครับ นกบอกเลยว่าอย่าไปมองว่านี่คือการเนรคุณ นี่คือการล่มครูบาอาจารย์คือนั่นคือนี่สำหรับตัวนกบ่เคยขิดเด้อพี่น้องนกบอกเลย นกนกมองเสมอ นกเคยบอกตั้งเถื่อแรกหันพี่น้องเคยเห็นคลิปอัดด้วยกันตั้งแต่ตั้งแต่แรกจนมามาหอดมือนี้นะครับสี่ปีแล้ว นกบอกตั้งมือแรกเลยนะครับ นกเคยบอกด้วยซ้ำว่าไปให้สุดให้หยุดที่การตั้งวง เพราะอย่างมันคือการซอยสืบสานศิลปะหมอลำนกยินดีกับทุกๆการเติบโตของน้องๆทุกคน แม้กระทั่งทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับว่าต้องขึ้นอย่างว่ามือหนึ่งสิลงไปแล้วหัวหน้าสิรู้สึกบ่ดีนะนกมีแต่ให้การสนับสนุนนะครับ อันนี้นกบอกเลยว่าให้ทุกคนอยู่ง่ายนะครับ ไม่ต้องกดดันอะไรทั้งนั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับ นกขอให้พี่น้องนะครับ ผมเข้าใจได้พี่น้องเด้อเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรของชีวิตศิลปินนะครับ แล้วก็นกก็อยากขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็รวมถึงตัวน้อง น้องยุกิ น้องแบม น้องเบล น้องฟ้า น้องฟ้าใส และหลาย ๆ ท่านที่ก้าวออกไปเติบโตจากบ้านหลังนี้นะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาช่วยนะครับผมสร้างผลงานดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ้งได้มวนได้ซืน ให้พี่น้องได้มาติดตามเสียงวิหกนะครับ นกบอกได้ว่าถ้าในวันที่นกแย่ นกไม่มีเด็กหญิงที่ชื่อคังพลอยวยพัฒน์ นกบ่มีเด็กหญิงคนนี้เข้ามาเติมเต็ม นกพงศกรกับบอกล่าวขามวิกฤตมามีมือนี้ใดคือกันนะครับมิฉะนั้นนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ถ้าทุกคนได้ดูอยู่นะครับอายกะว่ามีหยังนะครับ มีแต่ความรักและความหวังดีนะครับ แล้วก็โอกาสอ้อมแขนคือพี่นะครับ เป็นแต่ทุกอย่างนะครับ ถึงจะโดนมองว่าบางทีนกบ่นักแน่น นกบ่นักแน่นพ่อตัดสินใจบ่ได้พ่อ เพราะอะไรครับ เพราะคำว่า นกนกที่คิดอยู่ตลอดว่า นกคือผู้น้อย ถึงนกที่มีศักดิ์ที่สูงศักดิ์ที่สุด แต่นกก็ย่อมให้เกียรติบอสตั้มและบอสนุครับ คือนกก็ให้เกียรติ ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างนะครับบ่เป็นว่าเฮาบ่อยากแก้ แก้แล้วพูดแล้วทำแล้วนะครับ ในส่วนนั้นเดี๋ยวขอให้ผู้อื่นเป็นผู้เบาเนาะนกบอกในส่วนของนกนะครับผม คือตัวนกไม่มีอะไรมากครับ นกมีครอบครัว ตอนนี้นกมีครอบครัวที่ใหญ่มาก นกไม่รู้ว่า แต่ละคนนะครับลอยพอพันแม่มาอยู่น้ำกัน จิตใจเป็นจังไดแต่ด้วยความที่นกรัก นกก็อยากให้เท่าๆกัน อยากหักคือกันเบิดนะครับ นกก็อยากบอกศิลปินทุกคนว่าบ่อยากให้น้อยเนื้อต่ำใจว่าว่าน่ารักคนนั้นมากกว่าคนนี้คนนี้มากกว่าคนนั้นนะครับว่านานี่คือผู้ที่ที่สุดแล้วครับ ที่สุดบ่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างหัวหน้าต้องไต่ตองตลอดว่ามันเป็นยังไงยังไง แล้วก็ความให้เกียรติด้วย ซึ่งไม่สามารถผ่านผลตัวคนเดียวได้ เพราะว่าผมเกิดมาในจุดหมอลำเสียงวิหกได้ ไม่ใช่ตัวผมคนเดียว ผมเกิดมาจากทุกๆคน ขอบคุณมากนะครับ มังหันนี้มันคือความในใจของนกพงศกรเนาะ ซื้อไรเนาะนกเลยต้องได้บอกก่อนปกติแล้วก็อยากให้คนที่เฒ่าที่สุดบอกก่อนเนาะ ในหัวหน้านะครับ กับไม่แง่หนูละนะครับ
มีหอดเถ่าที่สุด
บันนี้พี่ตามจังหวัดต่อพี่นุนะพี่นุบอกก่อนนะครับผม
โลโลครับ
มันตะกี้ไหลทั้งไม่บอกออกเนาะ